ครับกล่าวสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาลุงพลก็จะเริ่มพูดเรื่องเกี่ยวกับอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็พุทธบริษัท แล้วก็พุทธศาสนิกชนเพราะเราเป็นชาวพุทธ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าง พูดง่ายๆอย่างเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมโหฬารระดับโลก นะครับ เป็นการ ค้นคิด แล้วก็เป็นความจริงเกิดขึ้นแล้ว ในบนโลกนะครับวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องศาสนาไม่ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนาแล้วก็ พิธีกรรมหรือศาสนพิธีต่างๆวันนี้จะคุยเรื่องเกี่ยวกับ เป็นการค้นคิดระบบ ซึ่งไม่ต้องใช้อาวุธเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยแต่สามารถ เปลี่ยนแปลงโลก เดี๋ยวจะอธิบายทีละขั้นตอน นะครับ เริ่มเรื่องเดิมทีเลยเนี่ยลุงพล คิดอยู่แต่ทีแรกแล้วตั้งแต่เริ่มมีระบบสมาร์ทโฟนเนี่ยแล้วก็มือถือ แล้วมันก็จะ เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เป็นการใช้มันสมองอันแยบยลเนี่ยและเป็นการวางงานอย่างแบบมีระบบ ใช้เวลานานเป็น10 ปีก็จริงแต่สำลิดผลปัจจุบันนี้สำลิดผลแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวพอลุงพลพูดไปแล้วจะเข้าใจเลยคือระบบ Android เนี่ย สมาร์ทโฟนมือถือเมื่อก่อนมันจะเป็นจอขาวดำ นะครับแต่ในขณะตอนเนี้ยมันไม่ใช่จอขาวดำนะครับมันเป็นระบบดิจิตอลเหมือนกับโทรทัศน์และทีวี แล้วการวางงานของอเมริกาเนี่ย ในกลุ่มของประชาธิปไตยเนี่ยโลกเสรีเนี่ย เขาไม่ต้องใช้อาวุธไปรบ แต่เขามีวิธีการที่ส่งสัญญาณไปเนี่ย แล้วกระจายครอบคลุมไปในโลกของเผด็จการเนี่ย ก็คือสมาร์ทโฟนเนี่ยแหละครับ ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับในซีเรีย เพราะ ข้อมูลและข่าวสารต่างๆเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในมือถือปั๊บเนี่ย ก็เกิดการเปรียบเทียบ คนที่ปกครองโดยระบอบสังคมนิยมเนี่ยหรือเผด็จการเนี่ย ยัง ไม่ทันคิด เพราะว่าระบบเนี่ยมันไปถึงเพราะทุกประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบเผด็จการหรือเสรี นะครับ แล้วก็ระบบ คือรวบอำนาจมาเนี่ยปกครองอย่าง ประธานาธิบดีของซีเรียเนี่ยนายอาซาดเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ต้องล่มสลาย แม้กระทั่งรัสเซียเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันไม่มีมือถือระบบนี้เนี่ย มันไม่มีข้อเปรียบเทียบ นะครับอย่างโลกเสรีเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็จะมี ไม่เผด็จการทางความคิดแล้วก็จะมีอิสระทางความคิดแล้วก็มีอิสระในการ ไม่ได้ถูกบังคับ แล้วก็ ยอมรับความเป็นจริง นะครับ ปัจจุบันนี้มันมีประโยชน์อย่างมหาศาล ลุงพลจะพูดให้ฟังนะครับว่าที่ลุงพลคิดเนี่ยแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ลุงพลคิดมาเป็น10 ปี เริ่มเรื่องเดิมทีเลยตอนลุงพลก็ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ สมัยก่อนที่เข้ามาจะเป็นเครื่อง DOS แต่ลุงพลก็ยังไม่ได้เล่นนะเครื่อง DOS มันจะเป็นภาษาอังกฤษและจอขาวดำก็คือจะไม่มีข้อมูลอะไรมากมาย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีรุ่น 486 มาเนี่ยเริ่มจอสีเริ่มจะเข้ามา แล้วก็มา 3.11 จนมา Windows 95 อธิบายทีละขั้นตอนนะครับคอมพิวเตอร์ก็จะมีทั้งหมดเลยเนี่ยองค์ประกอบของมันก็คือตั้งอยู่คอมพิวเตอร์บ้านเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ในโต๊ะ เช่นว่าโต๊ะบัญชีนะครับ หรือห้องทำงาน คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีมอนิเตอร์เป็นจอนะครับ แล้วก็มีคีย์บอร์ด แล้วก็มีปรินเตอร์ แล้วก็มี CPU นะครับเมนบอร์ด หลังจากที่ลุงพลได้ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปั๊บเนี่ยแล้วสนใจแล้วลุงพลเป็นคนชอบ ทีแรกก็ไม่ได้สนใจหรอก แต่พอมีการดาวน์โหลดเรื่องทีวีเรื่อง YouTube เรื่อง Facebook ปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่า คนที่ค้นคิดระบบนี้มาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเรื่องเดิมทีเลยเนี่ยคอมพิวเตอร์ก็มาจากสหรัฐสหรัฐเป็นผู้เอาเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยปล่อยขายกระจายไปทั่วโลก และมหาอำนาจที่ปกครองในระบบสังคมนิยมเนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาตายรังนะครับปลาตายน้ำตื้นกับมือถือ ตัวอย่างมีให้เห็นนะครับ ประเทศซีเรียนะครับ กลุ่มไอซิสเนี่ย กลุ่มต่างๆในประเทศซีเรียเนี่ยก็ได้ข้อมูล แล้วก็เห็นโลกของเสรี ได้เห็นบรรยากาศของทั่วโลกทุกประเทศ ข้อดีของสมาร์ทโฟนก็คือมันมีเป็นระบบของมันก็คืออย่างมี Facebook มี YouTube มี WeChat มี Line Instagram นี่แหละครับ แล้วก็มี TikTok ปัจจุบัน ทีนี้โลกที่ปกครองในระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ในระบอบเผด็จการจะปิดหูปิดตาแม้กระทั่งเกาหลีก็เถอะเพราะปัจจุบันเนี่ยในเมื่อมันมีระบบอินเทอร์เน็ต เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่าแม้แต่ประเทศที่เขาปกครองระบบสังคมนิยมเนี่ยเขาก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เพราะมีอินเทอร์เน็ตปั๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะมีเทคโนโลยีหรือมีอาวุธที่ทันสมัย มีโดรนแล้วก็บังคับด้วยสื่อและสัญญาณระบบดิจิตอลมันจึงนำพาเนี่ยประชากรในประเทศเนี่ยได้เห็นความเป็นจริงของโลกเสรี ประเทศซีเรียนะครับ50-70 ปีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปเป็นระบบสังคมประชาธิปไตยได้เลยแต่ปัจจุบันเนี่ยเกิดการ ล่มสลายเพราะอะไรเพราะประชากรที่ถูกครอบงำไปเนี่ย ครอบงำในระบบเผด็จการเนี่ย ปัจจุบันนี้เขามีมือถือปั๊บ ทีนี้ความที่มันมีมือถือปั๊บมันมีการอยากเรียนรู้อยากรู้นะครับมันก็เข้าไป search ดูใน YouTube มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบอะไรคือถูกต้องอะไรคือไม่ถูกต้องอะไรคือเผด็จการทางความคิด ทีนี้คนที่เป็นชาว ซีเรียปั๊บเนี่ยที่อยู่ในระบอบเผด็จการมานานเนี่ย แต่พอเข้าไปดูในสมาร์ทโฟนปั๊บเพราะเดี๋ยวนี้จอเล็กๆเนี่ยนะครับ จากคอมพิวเตอร์โต๊ะแล้วก็มาโน้ตบุ๊กจนกลายมาเป็นระบบ สมาร์ทโฟน ลุงพลขอยินดีด้วยนะครับกับคนที่ต้นคิดเรื่องนี้ แล้วก็เป็นการวางเกมมาตั้งแต่ เอาเทคโนโลยีตัวนี้ลงมาแล้วก็เกิดมีการยิงดาวเทียมขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นระบบประสังคมนิยมคอมมิวนิสต์หรือระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ต้องมีระบบนี้เข้ามาเพื่อชิงความได้เปรียบ ทางอาวุธ ระบบดิจิตอล ปัจจุบันนี้เครื่องบินเนี่ยไม่ต้องใช้คนขับ แม้แต่มอเตอร์ไซค์เองเนี่ยที่ออกมาใน YouTube เนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้คนขับแล้วคนเดี๋ยวนี้ก็บินได้เลยโดยมี เครื่องแก๊ส วางอยู่ บนขาแล้วก็ขึ้นไปยืนแล้วก็สามารถบังคับ บินเหมือนกับเครื่องบินได้เลย นี่คือความเป็นจริงมันมีแล้วครับ วันนี้ลุงพลขึ้นมาพูดเนี่ยก็คือยกตัวอย่างให้เห็นนะครับประเทศซีเรียนะครับไม่ใช่ประเทศเล็กๆปัจจุบันนี้ ประชาชนชาวซีเรียสามารถยึด เมืองหลวงนะครับของซีเรียได้ แล้วก็ล้มระบอบ ประธานาธิบดีอาซาดเนี่ย แล้วก็ต้อง อัปเปหีตัวเองนะครับออกนอกประเทศนะครับลี้ภัยออกนอกประเทศนี่ก็เป็นข้อให้เห็นชัดเจนนะครับ อเมริกาฉลาดมาก เพราะรู้ว่าระบบเนี่ย มันจะมีอยู่สองปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นระบบสงครามเย็น มันก็จะมี รัสเซีย นะครับมีเกาหลีเหนือ แล้วก็จีน แต่ในขณะเดียวกันหารู้ไหมว่า ไอ้มือถือเนี่ยนะครับที่สมาร์ทโฟนเนี่ยที่มันแทรกซึมเข้าไปในแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ย มันทำให้ประชากรได้เรียนรู้อิสระทางความคิดเรียนรู้อิสระทางการใช้เทคโนโลยีและเรียนรู้ว่าประชากรแต่ละประเทศในโลกเสรีเขา มีการปฏิบัติ และมีความอิสระเสรีแบบไหน มันจึงเป็นไม้ตายของอเมริกานี่ก็คือเรื่องจริง ครับก็ขอโทษทีนะครับพอดีจังหวะ7 โมงเช้าพอดีลุงพลเพิ่งกลับมาจาก ทำงานและขายของขายลูกชิ้น พอดีเขามี เสียงตามสาย เดี๋ยวจะมาต่อนะครับ เนี่ยเป็นข้อดีนะครับทำให้เกิดการปฏิวัติ เพราะฉะนั้นรัฐบาลที่ปกครองในระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เนี่ยหรือเผด็จการทางความคิดเนี่ยเผด็จการนะครับ เตรียมตัวได้เลยครับเพราะคุณจะอยู่ไม่รอด แม้แต่ เจ้าหน้าที่ทางการทหารหรือว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารปั๊บเนี่ยพอเขาได้เห็นความเป็นจริงปั๊บเนี่ยเขาก็มีข้อเปรียบเทียบ แล้วสุดท้ายก็จะ ประชาชนในประเทศเนี่ย ซึ่ง ถูกกระทำเนี่ย ถูกการเอารัดเอาเปรียบเนี่ยแล้วก็ ปิดหูปิดตาเนี่ย ก็เกิดการสว่างขึ้น เป็นมันสมองอันชาญฉลาดของ อเมริกาเป็นอันความฉลาดของคนที่ผลิตระบบนี้ขึ้นมา โดยต้องไม่ใช้ไม่ต้องไปใช้เพราะมันจะไปต่อต้านกันเองโดยอัตโนมัติแล้วประชาชนภายในประเทศที่ถูกปกครองแบบกดขี่ข่มเหงเนี่ย แล้วเป็นเผด็จการเนี่ยสุดท้ายก็ต้องยก ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อที่จะให้เหมือนกับอารยประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ผมคำทำนายเลยครับไม่เกินอีก20 ปี ให้20 ปีนะครับ ระบบเผด็จการคอมมิวนิสต์จะหมดไป นะครับ แล้วก็ หูตาก็จะสว่างขึ้นประชากรโลกก็จะได้เห็นความเป็นจริง จากลุงพลนะครับไอ้ผู้ที่มีอำนาจปกครองระบบ เผด็จการเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเสื่อมลง เพราะ สมาร์ทโฟนนี่แหละครับ จะเป็นอาวุธสำคัญของ โลกเสรี นี่ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันยกตัวอย่างอย่าง ยูเครน แล้วก็ซีเรียปัจจุบันนี่แหละครับ จากลุงพลนะครับเดี๋ยวจะมาต่อใหม่อีกรอบหนึ่งสาธุครับ